เท้าความไปหนึ่งว่าอัลบั้มเดี่ยวของคุณโจ้มันมีเพลงนี้มันมีเพลงอย่าหยุดยั้งแล้วก็เพื่อนผมร้องมีวันหนึ่งที่ผม ล้มเจ็บทางความรู้สึกแล้ววันนั้นผมก็ไปเที่ยวสถานอโคจรที่หนึ่งอยู่ดีๆโจ้มันหันมาตบไหล่ผมแล้วมันก็ลุกเดิน สักพักเดียวมันอยู่บนเวที แล้วมันก็บอกว่า ผมขออนุญาตร้องเพลงนี้ให้เพื่อนผมนะครับแต่มันมาผมจำเลยว่าเออมันเคยร้องเพลงนี้ให้เราแล้วทุกครั้งเนี่ยที่ได้ยินเพลงนี้ผมจะนึกถึงวันนั้นตลอดเวลาว่า มันเคยมีเพื่อนเราคนหนึ่งที่ ที่เคยร้องเพลงนี้ให้เรานะวันนั้นนะ ผมเคยโพสต์ Facebook เป็นข้อความว่า วันที่กูล้มเจ็บมึงเคยร้องเพลงนี้ให้กูฟัง วันที่กูได้ยินเพลงนี้นะวันปัจจุบันกูไม่เคยลืมมึงเสมอ